สวัสดีครับผมพบกันอีกครั้งนะครับกับไร่พงพระยานะครับวันนี้เรามาปลูกมะพร้าวกันที่ที่ตำบลหัวสะพานอำเภอเมืองจังหวัดเพชรบุรีครับวันนี้เรามาปลูกมะพร้าวกันที่แปลงของพี่คน เป็นยังไงเดี๋ยวเราไปคุยกับพี่คนกันครับผม พี่คนสวัสดีครับสวัสดีครับโอ้โหพี่คนขอบคุณมากๆเลยที่ได้มาให้ผมมาปลูกให้นะครับ
ครับสวัสดีครับ ครับ
ผมถามนิดนึงพี่คนตรงนี้นาทั้งนั้นเลยอ่ะใช่ไหม
ใช่ครับ
เหรอแล้วทำไมพี่คนคือตรงนี้มันเพชรบุรีอ่ะในความคิดผมนะ มันต้องเป็นแปลงอะไรนะต้นตาลอะไรแบบเนี้ยพี่ทำไมพี่มาปลูกมะพร้าวอ่ะ
ต้นตาลเหรอครับผมว่าอายุเก็บเกี่ยวมันเหมือนจะนานไปหรือเปล่า
อืม อ่าผมผมผมไม่มีความรู้เลยพี่
ผมไม่รู้นะ ผมก็ไม่ค่อย
ครับ
ไม่ค่อยได้รู้แล้วก็ ก็เลยลองมะพร้าว
ครับแล้วก่อนหน้านี้พี่พี่คนทำอะไรอยู่
ดีกว่า ก็ทำนาทั่วไปแหละครับ
ครับอืมแล้วก็ก็มาปลูกมะพร้าว
ครับผม
อืมแล้วมะพร้าวตัวเนี้ยมะพร้าวที่ปลูกเนี่ย อันนี้เราเป็นแปลงเราเป็นมะพร้าวกะทินะครับพี่คนเลือกที่จะปลูกมะพร้าวกะทิเพียวๆทั้งแปลงเลยนะฮะ ทั้งหมดมันกี่ไร่นะ
แปดไร่ครับ
แปดไร่นะครับก็ ก็สองร้อยกว่าต้น
ครับผม
เนาะสองร้อยต้นมะพร้าวกะทิหมดเลย
ครับผม
ทำไมพี่คนไม่ปลูกมะพร้าวน้ำหอม
น้ำหอมเหรอครับ
ครับ
เพราะเห็นคนอื่นเขาก็ปลูกกันเยอะแล้วนะมะพร้าวน้ำหอมอะ
อืม ครับ
แล้วผมก็ยังไม่รู้เลยว่าตลาดมันจะยาวได้แค่ไหน
อืมอืมอืม
ครับ
ก็เลย
ก็เลยลองมาปลูกมะพร้าวกะทิ
ครับ
พันธุ์กะทิ
ครับ
อืมครับ
อันนี้มะพร้าวกะทินะพี่คนนะไม่ใช่มะพร้าวแกงนะ
ใช่ครับ
ครับแล้วมะพร้าวกะทิแล้วพี่คนคิดยังไงอ่ะทำไมพี่ไม่ปลูกมะพร้าวแกง
ก็
เพราะกะทิต้นทุนมันแพงกว่าอย่าลืม
ใช่ครับ
ครับ
ก็ลองเสี่ยงดูเผื่อว่า
อืม
วันข้างหน้าได้ผลผลิต
ครับ
มันไม่เป็นกะทิร้อยเปอร์เซ็นต์
ครับ
ทุกลูก
ครับ
อย่างน้อยๆก็ ขายเป็นมะพร้าวแกง
อ่าฮะอ่าฮะ พี่คนบอกว่าลองเสี่ยงดูผมที่ใจแป้วเลยบอก
<laughs>
คือคืออยากจะบอกว่า เอ่อที่พี่คนเลือกปลูกมะพร้าวกะทิอะครับ เสี่ยงไหมเหรอเอาจริงๆมันก็ไม่ถึงว่าเสี่ยงไหมพี่
ครับ
มันแต่ว่าเออต้นทุนมันสูงกว่าแต่ถ้ามีโอกาสก็คือขายได้ราคากว่าอยู่แล้วเนาะเนาะเนาะ
ครับผม ถ้าเกิดว่ามันได้ผลกะทิเกินห้าสิบเปอร์เซ็นต์ถือว่าโอ้โหฟุกแล้ว
ครับ โอ้แต่จริงๆ กะทิมันก็ได้ ได้เนื้อได้
คงจะไม่ถึงเลยนะ
ได้เนื้อได้น้ำกว่าก็ก็กะทิตอนนี้เอ่อราคาที่ขายอยู่ในตลาดนะครับ ถ้าเป็นกะทิลูกเล็กอ่ะ ลงมาจากต้นนะครับก็ห้าสิบบาทแล้วตอนนี้นะตอนนี้นะกะทิน้ำหอมนะครับห้าสิบบาทแล้วของเรากะทิแกงถ้าได้กะทิ
ครับผม
ก็ กะทิแกงตอนนี้ก็ลงจากต้นถ้าเป็นลูกใหญ่ก็ อย่างนี้ก็เจ็ดแปดสิบบาทแล้วนะครับถ้าใหญ่มากๆก็ร้อยขึ้น
ครับ
นะครับกังวลเรื่องตลาดไหมพี่คน ว่าปลูกแล้วจะขายไม่ได้
อ๋อไม่กังวลหรอกครับ
ครับ
โอเคเพราะว่าหนึ่ง เพราะว่าอย่างน้อยๆเนี่ยโรงงานทั่วไปก็ยังใช้กะทิ
ครับ
คั้นกล่อง
อืม
แล้วก็ ดูแลไม่จุกจิกยุ่งยากเหมือนพืชอื่นทั่วไป
อืม อืมอืมอืม
แล้วอายุการเก็บเกี่ยวก็ จะนาน
นาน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 
ครับอยู่ได้นานเลยครับ
มะพร้าวมะพร้าวแกงนะครับ โดยเฉพาะถ้าเป็นมะพร้าวของเราเนี่ยเป็นมะพร้าวแกงต้นสูงนะครับคือ ถ้าเกิดว่าเป็นต้นสูงเนี่ยอายุมันจะยาวนานกว่าต้นเตี้ยแล้วเก็บได้เป็นร้อยปีครับพี่
ครับผม
อืมเพราะฉะนั้นก็อยู่ชั่วลูกชั่วหลาน
ครับ
เราจากไปก่อนมะพร้าวอยู่แล้วอะเนาะ
ครับผม
<laughs> เออเออเออแล้วทีนี้ตอนนี้ครับพี่คนคือในการปลูกมะพร้าวเนี่ยพี่คนคิดว่าคือหลายคนบอกผมมาปลูกแล้วก็
<laughs>
ทิ้งไปเลยให้ฝนฟ้าเทวดาเลี้ยงไปเลย แล้วแปลงนี้พี่คนก็พี่คนจะเดินระบบน้ำไหม
คงต้องเดินแหละครับเพราะว่าคำว่ารอเทวดาคงไม่
ครับ
เอื้อกับชาวไร่ชาวสวนสักเท่าไหร่หรอกเราต้อง
อืม อืมอืมอืม
วางระบบเพื่อช่วย
ครับแต่บางแปลงลูกค้าบอกผมว่ามันเป็นการลงทุน เกินไปหรือเปล่า
ลงทุนแต่มันคุ้มกว่านะครับ
อืมอืม
ดีกว่ารอฝนปีละรอบหรือว่าบางที
อืม
นาน
อืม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 
เกินไปที่ฝนจะลง รอบต่อไป
พี่คนกังวลไหมว่าปลูกแล้วแบบเรื่องหนอนเรื่องแมลงอะไรแบบนี้
ก็ นิดหน่อยครับเดี๋ยวหาวิธีแก้
ครับ อ่าแต่ว่าผมจะบอกว่าถ้าเกิดมีปัญหาเนี่ยก็ถามผมได้
<chuckles> ได้ครับ
ตลอดเวลาเนอะเนาะสำหรับวันนี้ก็ขอบพระคุณพี่คนนะครับแล้วก็อ๋อนิดนึงทำไมทำไมพี่คนถึงคืออย่างนี้มะพร้าวกะทิอะครับ
ครับผม
ที่มีขายอยู่ในใน Facebook ในเพจในอะไรต่างๆที่ที่หลายคนสามารถหาได้ในสื่อออนไลน์อะครับ
ครับผม
ผมกล้าบอกนะว่าว่ามะพร้าวของของไร่พงพระยาเนี่ยเอาจริงๆราคาสูงกว่าตลาดทั่วๆไปเยอะเลยแหละ
ครับ
ทำไมพี่คนถึงเลือกที่จะใช้บริการของไร่พงพระยาอันนี้พูดได้ไม่ต้องไม่ต้องไม่ต้องอวยผมนะเอาจริงๆเลยครับพี่
ก็ ผมก็ search ดูใน YouTube แล้วครับ
ครับ
รู้สึกว่า อ่ามีความเชื่อมั่นและ ก็ติดตามอยู่ตลอด
ครับ ครับ
ก็เลยตัดสินใจที่จะเลือก
แหมขอบพระคุณพี่คนมากเลยขอบพระคุณมากๆเลยครับที่ไว้วางใจเนาะ
ครับ ครับ
ก็นะครับเพื่อนๆถ้าเผื่อว่ามีความสนใจที่จะปลูกมะพร้าวนะครับแล้วก็ไม่รู้จะปลูกมะพร้าวอะไรดีมะพร้าวกะทิมะพร้าวน้ำหอมมะพร้าวพงร้อยมีหลายสายพันธุ์ให้เลือกผมพูดเสมอๆว่า ดีทุกสายพันธุ์อยากจะปลูกอะไรเอาที่ชอบที่ชอบแต่ว่าถ้าพูดถึงอะไรที่ดูแลง่ายอะไรที่ดูแล้วมีอนาคตในความรู้สึกส่วนตัวผมแล้วก็ผมเชื่อพี่คนก็คิดอย่างนั้นก็คือมะพร้าวแกงมะพร้าวกะทิ สามารถที่จะ ทำให้เรา เติบโตได้เนาะแล้วก็เป็นรายได้คือมะพร้าวเวลาเนี่ยมันก็จะเป็นรายได้ที่ออกทุกเดือนใช่ไหมเราก็จะมีเงินเดือนใช้
ครับ ครับ
ขอโทษอายุเท่าไหร่แล้วนะพี่
ห้าสิบครับ
ห้าสิบ อีกไม่กี่ปีก็มีเงินเดือนเพลินๆเนาะลูกหลานไม่เลี้ยงก็
ครับ
สบายใจได้ <laughs> กลัวไหมกลัวไหมลูกหลานไม่เลี้ยง
ไม่กลัวครับ
ไม่กลัวนะอย่างน้อยเราก็มีลูกมะพร้าวเลี้ยง
ครับผม <laughs>
<laughs> ขอบพระคุณทุกท่านที่ติดตามชมอย่าลืมนะครับถ้าสนใจเรื่องมะพร้าวก็กดติดตามไว้ตรงโลโก้ตรงกลางนี่เลยนะครับมีเรื่องราวมะพร้าวดีๆก็จะได้นำเสนอกันต่อไปเรื่องผลผลิตไม่ต้องกลัวผมรับซื้อ
ครับ
นะครับผมสำหรับวันนี้ขอบพระคุณทุกท่านนะครับผมคุณพระนายจากไร่พงพระยาอำเภอทับสแกจังหวัดประจวบคีรีขันธ์สวัสดีครับ